ครับสวัสดีครับมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับเนาะตอนนี้ทีมงานเฮากำลังสิ
ยกยกจังหน่อยแหมมันมีหม่องยกแหมก็ให้มันไปดำดินเนี่ย
ลงสอนกวงหวกครับพี่นี่ครับพี่น้องครับหวกไงกับลงสอนแล้วครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้เอาเสียเปิดประทุนเพิ่นไหม
ต่ำลงอีก
สุดยอดครับตอนนี้เอ้ยมาแล้วครับที่นี่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับดูสดๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหมันมีจักตัวครับ
วาดโถ
มีครับสักดูดุนครับที่นี่
ว่าคุยเถอะเว้ยจะห่วงหน่อยห่วงไงแต่เรื่องกันอาลาด
เอ้ ยครับมาแล้วครับมาแล้วครับที่นี่เอ้ยปลาคอกังครับ
จังไดสิระเบิดตัวนี้ได้วะ
ปุ้ย
ต้องมีหรือ
อะไรอยู่ในมึงใจอยู่ในหัว
หวกอีหลีวะ โอ
ขนาดบัก้
ย
เบ้
งกๆเลย
สุดยอดครับเปิดพี่น้องครับโอ้โหแก้วได้ดินดัวดาว
พุ่น
โอ้ยเอาน้ำออกนี้ก่อนนั่นโอ้ยเนาะ
ดาวอยู่ คุณครับเต็มทั้งสีหนึ่งเนี่ยโอ
ว่าให้กิน้น้ำดอก
ย โอ้ยสดน้ำสด
ขี้ตมไหมหัวขี้ตมทั้งหลังมึงกันเนี่ย
ขมขมๆเนาะ โอ้ยเฮ้ยจะมึงจะมึงจะมึงท่ากันคุณนั่งที่ไรสดอยู่ครับทีมงานของเขากับโอ้โหหาอยู่หากินครับ ที แอล ซี จัดให้ครับโอ้ยบรรยากาศครับพี่น้องครับโอ้โหคุณนะ
ยังยกหลายแม้ตำตำคอนี่แม่นั่น
โอ้ ยคุณนะ
มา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 
เอาอีกครับอีกเอาเบิดน้องเลยตัว
เป็นคิวกันเป็นคิวกัน
นี่ครับนี่ครับโอ้โหคุณนะ
มันมันมันมาฆ่าแม่งอันนี้ซื่อๆเด้อเดี๋ยวนี้เอานี้ก็ได้สูบยาก็ได้ไป
โอ้ ย
โอ้ยสั่งมันหน้าตึมเดียวนะนะ
ใส่ใส่มิม ใส่มิมป่ะน่ะ
เจ็ดเดียวนะ
เอาแล้วครับ
เรียน
หัวตัวไฟบ่ได้เด้โอ้ยมิมครับมิมครับมิม
บ่มีหัวมันบอกว่าแล้วมันบ่มาแล้ว
ไปไปไปสอนเลย
หั่งมันอยู่ไหนดิ
เซวะ
ไปเอาหั่งมันก่อน
มามามา
โอ้ยมันเอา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 บ่ได้ได้
มาบ่
ไปเลยไปเลยครับ
โอ้ไปเอออยู่ทางเลยเพราะว่าหัวนี่คือลูกว่าไม่เปลี่ยนคือมันคือเบี้ยเขาวิธีหัว
เอาแล้ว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 งานเขาว่าพี่น้องมิมมิม
เอาไปหัวเอาไป
มิมครับมิมมิมมิม
เปลี่ยนกูนิ่งไหมเนาะ
อังมีครับมังไงครับตอนนี้
เอาไปนิ่ง
ออกแล้ว
นี่ออกแม่มันเป็นไปตรงนี้
ออกแล้ว
เอามิม
มันเขาที่หัวพี่เมย์มันออก
มิมโอ้ครับ
ว้ากูเดือดทักว่ะ
มีมิมเต็มอยู่
นั่งลงนั่งลง
เดือดแห้งเดือดแห้งเย็บละกู
มิมครับผมโอ้มิมมิมย่องหัวไอ้รัดแล้วมันเตรียมอยู่โอ้สุดยอดเลยครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผลงานทีนึงครับ
เป้าไหมหัวเป้าไหมพี่ทั้งผมดิเนี่ย
ห้างมีห้างบางไงนึง
เน็บเสื้อเลยเน็บพี่มันไม่แน่เลยเนี่ยหัวกูสิบวมไหม
ว่าเห็นว่ามีอย่างนี้ไหมห้างเป็นตัวอยู่เนาะโอ้ยเนาะเอาไหมครับท่านผู้ชมครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วโอ้ยผมเหลือยานนี่กันเนาะอู้เพิ่นเต็มหัวเต็มหางอยู่ครับ
โอ้ยมาเก็บแม่นั่นเลย
มิมไหม
งามงาม
มิมมิมหน่อยพร้อมไหม
แม่ม
อู้เดี๋ยวครับถ่ายมึงอีกทีหนึ่ง